กลาบสวัสดีและสบายดีพี่น้องมนี้ส่ผ้าม่านเบิงนามนามท่วมบ้านเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ติดกับบ้านแม่มุนนี่แหละนาำท่วมบ้านตัวนี้เป็นถนนเป็นหนทางเข้าไป ไปหาแม่น้ำโคงน้ำท่วมแล้วลดไปมาลาบากพูนได้ครับรดบบสํานานนะมันไปบ่ได้น้ำเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้น เพื่นเพิ่นขับไปแล้วมันดับไปหอดบอลน,น้ำเลิกแล้วมันดับก็เลยต้องได้จูงกลับมาไปบรอดน้ำเข่าทอน้ำเข่าทอรถเข่าทอควันก็เลยรถก็เลยดับอยากเอาเสียงภาพบรรยากาศสดๆให้พี่น้องฟังอยู่แต่ว่า มีหลายคนเนาะพูซิเว้าจะนนกระมีนะก็เลยจำเป็นตน้องได้มาภากเสียงทีหลังอันสองฟังของอันริมถนนหน,นทางนี่ก็เป็นทุ่งนาทุ่งนาปลาเขาน้ำกะลิเบิืแล้วเนาะเขานา เป็นหน้าท่ามเลยเป็นหน้าโดนหน้นั่แต่ว่าน้ามันมาแห้งก็ะลิ่ท่วมน้ำท่วมลายรอบสิบปีผ่านมาแล้วมาท่วมนักปีนี่แหล,ละสันจรลำมากลำบากหลายคันเด็กก็ได้จูงเอาแล้ว บอนบอนคอยยืนนี่มันนาม,มันตื่นแล้วแต่ไปไกลๆพู้นานานามันเลิกม,มันก็เลยไปบุไดเป็นรถเทียนเป็นรถตำรถเก่งมีไปบุไดเลย กระพากันมาตึกสะดุะ้งป่าออกสะเพิ่นกเ็เลยมาตึกเอาน้ำท่วมบ่อเลี้ยงปลาหรือว่าสะเลี้ยงปลา ฟังเท่นี้กกแม่นทุ่งหน้านี่มาอัปเดตหน้ามือเดี๋ยวมือมือหน้าก็สิมาอัปเดตว่ามันขึ้นหรือมันลงเนาะ เบิ้งนี้น้ำนี้มันเพิ่มขึ้นอยู่ได้แต่ว่ามันเพิ่มขึ้นมือละหน่อยมันบ่มาแห้งก็ได้สามารถกิเข่าวคองอ,ออกได้ทานนอกปูที่บ้านอยู่อ,อยู่ตำ่ำอยู่รูปอ,นนะอันนี้ก็เป็นอีกทีหนึงเน,นาะน้ำท่วม ู่บ้านตัวนี้ค่ะติดถนนคือกันจะเป็นถนนอันลักถนนใหญ่อันเลี้ยวไปไกลๆนี่เป็นเป็นทุ่งหน้าปลาเข้าเบร์เต้ทานาท้ำโทธวมจะเย็นเขาเขียวกระจีเต็มไปเบิดนี้แต่ตอนนี้กลายเป็นเมืองบาดาลไปแล้วเรือแต่ตนไม่ที่สูง วนปลาเขาแล้วมันรีบเปิดยับมันนี้ก็สิเอาอันสูงได้น้อยนึงกเพื้นมาปลูกบ้านไว้แข้มทุงหน้านี่นะนานาการน้ำก็ไปหอดอันพื้นบ้านเพื้นยูตัวนี้ก็ได้แต่ว่ามันบุเลิกเคงเนาะเพราะว่าพื้นทมที่ขึ้นสูง นี้มันจะติดริมหวยฟังถนนเบืองนี้่ผลูุกบ้านลิมติดริมหวยมันก็เลยลิบเกือบเห็นตะลังค่าอันนี้บ้านแต่ละหลังจมลงไป เลยบ้านบ้านนี้เห็นตหรางค้าบวนนี้ส่วนบ้านหลังนี้เป็นบ้านสองสันนะเพื่อนกะขึ้นไนประยู่ชทางสัน้นสองครับ้านหลังนี้กระท่วมแต่ว่าบ่ว่วเลกเพราะว่าเพื่อนยวนเอาสูงได้หน่อยนึง ก็เห็นแตงแตงยอดยับมานนี่หน่อยหนึ่งกะทถวมอันนี้เพื่อนปลูกเป็นอัน,น,นบ้านไม้เนันก็เลยถวมแต่สันลลางส่วนอันห้องน้ำน,นี่กะ น้ำท่วมแล้วใส่บ่ได้แล้วเนาะห้องน้ำนี่กะส่นวนบ้านลางยวนใกล้ๆนั่นกนเป็นบ้านทรงสั้นท่วมหมดแล้วของเซเลนต่สั้นทรง จนบานล่างนี้กับบานสองสันสันล่างเกือบเกือบรีบอปนเปลเกือบรีบหลังคาเลยก็เรือแต่สันซองคือกันเพื่อนก็ขึ้นไปยูเทิง์นสันสองอยูตดถนนขึ้นกระส่เรือกมหาถานนนี่ เก้าเข้าคลองเอาสัตว์เลี้ยงของเพื่อนึ้นมาไว้ริมถนนลำบากลายพี่น้องน้ำท่วมแล้วบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้คงอยู่บ่ได้แล้วละ่ะ ง่ายออกแล้วเพราะว่าสันสันที่สองกนนารน้ำก็อยู่พื้นแล้ววนบ้านลังไก่ๆกัได้ง่ายออกแล้วรวมถึงบาะสันที่สองเลย แต่บทว่วมถนนตัวนี้มันคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนคลิปหน้าพอกันไหมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเรื่สิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อย